สวัสดีค่ะ พบเจอกันเช่นเคยนะคะ นายทุนโผล่ขอซื้อกล้วยใบด่างเฉียดครึ่งแสน เมื่อวันที่ 1 กรกฎาคมที่ผ่านมา ชาวบ้านหมู่ที่ 13 ตำบลบ้านโคก อำเภอเมืองเพชรบูรณ์ ปรากฏว่าเป็นกล้วยใบด่าง ซึ่งเป็นลักษณะคล้ายกับกล้วยใบด่างที่กำลังนิยมอยู่ในขณะนี้ พบว่าบริเวณดังกล่าวเป็นสวนกล้วยไข่ เนื้อที่ประมาณ 20 ไร่ กล้วยบางต้นกำลังให้ผลผลิต ในส่วนต้นกล้วยที่ใบมีลักษณะเป็นใบด่างนั้นอยู่เกือบกลางพื้นที่ นางบุญพริ้งขวัญเจริญ อายุ 43 ปี ชาวบ้านหมู่ที่ 13 ตำบลบ้านโคก อำเภอเมืองเพชรบูรณ์ เปิดเผยว่า ตนปลูกกล้วยมาหลายปีแล้ว มีทั้งกล้วยไข่ กล้วยน้ำว้า ในส่วนแปลงที่พบกล้วยใบด่างต้นนี้เป็นกล้วยไข่กำแพงเพชร ปลูกมาประมาณ 2 ปี แต่ไม่ได้สังเกตเลยว่ามีกล้วยใบด่างอยู่ด้วย กระทั่งเมื่อวันก่อน ลูกสาวได้มาช่วยตัดใบกล้วยและพบว่ามีใบด่างคล้ายกับที่ปรากฏในโซเชียล จึงได้มาบอกตนเอง แต่ตนเองไม่สนใจจึงบอกลูกไปว่าอาจจะเกิดจากกล้วยเป็นโรค หลังจากนั้นอีก 2 วัน ตนเข้าไปในแปลงกล้วยดังกล่าว เพื่อดูแลต้นทุเรียนซึ่งได้ปลูกแซมไว้ กระทั่งเห็นต้นกล้วยที่มีใบด่าง จึงได้ใช้โทรศัพท์ถ่ายรูปแล้วส่งไปให้พี่สาวดู พี่สาวจึงแจ้งไปยังคนที่รู้จักให้มาดู ปรากฏว่าเป็นกล้วยใบด่างที่กำลังเป็นที่นิยมจริงๆ โดยมีผู้มาขอซื้อในราคา 45,000 บาท ตนจึงตกลงขายไป พบเจอกับข่าวในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ